ครับสวัสดีนะครับ ครับตอนนี้ผมก็สิไปเก็บบักม่วงยัดโบกนะครับอยู่วัดหลังจากที่ <laughs> ต่อจากคลิปปิ้งไก่หั่นล่ะพี่น้อง ไปเบิ่ง บักม่วงยัดโบกอยู่วัดนะครับ ก็มากับยูทูบเบอร์ผู้หนึ่งคือกันนะครับเพิ่นก็เป็นยูทูบเบอร์คือกันชื่อช่องว่าช่อง Power Pool นะครับเพิ่นเปิดช่องมาก่อนผมแต่ว่าเพิ่นเพิ่นขี้ขลาดนะครับ เพิ่นบ่ค่อยเฮ็ดคลิป มื้อนี้เฮาก็มีอันน่ะ ปิดเทอมนี่เฮาก็ได้มาพ้อกันนะครับเพราะว่าปกติ เฮาบ่ค่อยได้พ้อกันนะครับตอนเรียนผู้หนึ่งเพิ่นก็เรียนอยู่ม.อุบลนะครับส่วนผมจะเรียนอยู่ราชภัฏตอนนี้เฮาก็เดินทางมาฮอดวัดอุ้ยหมีแบบโลนหลาย กระสร้างเขาก็มาเฮ็ดอีหยังล่ะ โอ้ยพี่น้องเขามาฮอดเขตวัดแล้วนะครับพี่น้อง อ้าวอ้าวมื้อแลงเตะตะกร้อ
สวัสดีครับผม
<laughs> จบป.ตรีขายไข่นะครับปังมาก สุดๆเลยพี่แบงค์ ก็อยากเฮ็ดแบบเพิ่นอยู่นะครับจบป.ตรีมามาขายของแนวนี้โอ้ยพี่น้องหลายหลายหลายบ่ต้องแย่งกันดอกเนาะมีเนาะมันบ่เป็นตาแย่งบ่คือสมัยตะกี้เนาะฟ้าฮ้องบันไดก็พากันไปอันนั้นเก็บ เก็บนะครับพี่น้องเก็บแบบบ่แย่งกันบักม่วงยัดโบก นี่ล่ะสิไปเฮ็ดคลิปยัดโบกพี่น้อง ขอแหน่เด้อวัดทางวัดเอ้ยมันคือหน่วยหน่อยแท้วะ หมีเก็บหมีบ่อึดดอก ปีนี้บักม่วงดกนะครับพี่น้องดก อุ้ยหมีแบบหลายนี่เบิ่ง นี่ก็บักม่วงสุกตัวนี้ แต่มันถือขี้ดินเอาไปล้างเอา ขอวะวัดในเด้อ หันสองภาพผู้เพิ่นกำลังเปิดคลิปนะครับอินโทรเพิ่นนะครับ โอ้ยหมีแบบหลาย อันนี้บ่ทันสุกซ้ำเอาแต่หน่วยสุกๆ เก็บไปเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ก็เฮ็ดเพาะออกละมีมาเก็บนี่บักหลายหนึงนี่ เก็บเอาใส่ถุงมึง เก็บเอาซ้ำเก็บได้หั่นล่ะพี่น้องเอ้ยแถวนี้ก็สิมีแต่ ถาดนะครับ ถาด ไว้กระดูกอัฐิเนาะอัฐิก็อยู่ข้างในเนาะอัฐิเขาเอิ้น แต่ถ้ามากลางคืนนี่ผมสิบ่กล้ามาเด้อเพราะว่าผมเป็นคนที่ย้านผีคือกัน กลัวกูสิปรับภพภูมิให้ดวงวิญญาณก่อนหมี เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อเดี๋ยวกูสิสต็อปคลิปไว้ก่อน ครับหลังจากที่เก็บได้นั่นนะพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่บริเวณโบสถ์เขาเอิ้นโบสถ์หรือสิมโบสถ์กับสิมมันเดียวกันเป็นบ่มี ก็จะพ้อ อ่ารูปปั้นนี่ตั้งแต่เฮาน้อยๆเลยเนาะมีเนาะ รูปปั้นราชสีห์
จะเป็น คน
ตั้งแต่เฮา เป็นเด็กน้อยเลย นี่ก็ที่ได้นะครับ พี่น้องบ่เก็บเอาหลายหรอก บักลาพากันเฮ็ดหยังอะ พากันเฮ็ดหยังอะ สามคนเลยอุ้ยมีฮอดหมาน้อยนำให้อ้ายเบิ่งแหน่ หมาน้อยไผนั่นคือตาฮักแท้ พี่น้องตอนนี้ก็อยู่ใต้วัดนะครับ โอ้หมาน้อยคือตาฮักแท้ เบิ่งหมาน้อยนะครับหมาน้อย <laughs> เพิ่นคือเปิดประตูอันนี้ไว้วะแท้จริงเขาต้องปิดเด้ ป้ามีไปถ่ายอยู่ห้วยนำ นี่ก็บริเวณ โบสถ์เนาะ แบบว่าภาพบวชใหม่ก็ต้องขึ้นขึ้นมาโบสถ์ รูปปั้นราชสีห์นี่ก็แต่โดนผุนละเตะพี่น้อง อยู่วัด อยู่วัดนี่ก็โดนเติบแล้วนะครับกกบักพร้าวสังเกตจากต้นบักพร้าวนะครับ ว่าอายุจักปีให้เดากันแล้วกัน ตั้งแต่สมัย แต่รุ่นโบราณเนาะมีเนาะแต่โบราณ
เกิดมา
โดนแล้วเฮาเกิดมาเฮา
เกิดมามันก็ใหญ่นะ
ถ้ากลางคืนนี่ผมสิบ่กล้ามาเลาะเด็ดขาดเด้อพี่น้อง เรื่องจากต้นมะพร้าวก็เป็นตะหลายปีแห้งเนาะ หันก็เป็นอันนั้นล่างล่ะกุฏินั่น อันนี้เมรุนะครับ นี่เป็นคติเตือนใจสำหรับแต่ละคนว่าทุกคนเกิดมาอย่าหลงตัวเองอย่าจะเข้าบ่ได้อยู่ค้ำฟ้านะครับ สักมื้อก็ต้องมาบ่อนนี้สุคนนะครับ เฮาบ่ฮู้ว่าเฮาสิ เกิดมาอยู่จนเฒ่าบ่นะครับ ทุกคนมันอีหยังอีหยังก็เกิดขึ้นได้นะครับ ลางเทื่อเฮาก็เป็นไข้จังซี่ก็ไปเลย หรือบ่ก็เกิดเหตุบ่คาดคิดจังซี่นะครับ นะครับ เป็นคติเตือนใจนะครับหันก็คือบ่อนเก็บศพนะครับโลงศพนี่ก็ บ่ได้เอาไว้ใส่คนแก่นะครับให้เอาไว้ใส่คนตายเนาะพี่น้องเฮาต้องฮู้ในจุดนี้นำว่า ทุกคนเกิดมาต้อง ตายนะครับพลัดพรากจากทุกคนพลัดพรากจากของที่เฮาฮักเฮาหวง เพิ่นก็ถึงบอกนะครับ ในอันนั้นว่าให้เฮาฮู้จักปล่อยวางทุกสิ่งอย่างนะครับ ครับ บ่อนนี่ก็สิเป็นบ่อนที่ผมมานั่งเล่นสมัยแต่กี้มาเล่นฮอดน้ำห้วย พี่น้องเอ้ย ซุมื้อนี้บ่กล้าเล่นแล้วล่ะ ย่านปิงน้ำแน่นะครับทางนี้เป็นทางที่เดินทางไปโรงเรียน ผมก็ไปกับเขาหิละย่าง เขาไปไปทางนี้ได้เนาะมีเนาะ
แม่
ฮีลาไปทางไปโรงเรียนแล้วก็ทางมากินก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวเนาะมีเนาะ เลาะสมัยผมน่ะเขาก็อันน่ะ ให้ออกมาโรงเรียนได้นะครับ ซุมื้อก็เปลี่ยนไปหลายนี่ก็ดนแล้วนะครับ กุฏิบ่อนนี่
พระ
บ่อนนี่ก็ดนคือกันแต่ว่ามันห่างบ่มีคนอยู่นะครับมี
อันนี้ก็อยู่บ่ได้
ไปลงไปห้วยดีกว่าไปเก็บบรรยากาศสิบ่มื่นน้ำบ่เว้ยลงไปฮ้อนหัน
กูบอกว่ามันอันนั้น
หึ
ปวกปีนมันขึ้นไปบ่ได้
แต่กี้เฮาก็มาอันนั้นเล่นมีมื้อหน้าเฮามาเฮ็ดคลิปล้างรถอยู่ห้วยซะ มึง
ว่ากูเอามาละ
มึงล้างแล้วบ่
ละอีกอะไรพวกกูว่ากูจะต้องไปกินตัวกู
เออขี้ตมเอามาล้างมือแล้วก็ถ่ายคลิปนำล้างจักโมงล่ะวะเดี๋ยวบ่ทันแน่ใจเดี๋ยวสิทักเดี๋ยวสิทักมาบอกถ้าล้างเบิ่งพี่น้อง
แต่ว่ามันคือมันบ่มี
ฮีละ
อะไร
ฮีละพี่น้อง วัดติดกับห้วยนะครับสมัยนั้น มาเลาะห้วยได้ปีกายน่ะฝนบ่ทันมาได้มีปีกายยังเลาะห้วยพวกเฮายังอยู่ห้วยไปกินบักหวดอยู่ ปีกายปีก่อนน่ะ หันก็สิเป็นไปหันก็สิเป็นสวนยางของโรงเรียนมันต้องเสื่อง คือเห็นสมัยนั้นอยู่ในทางเฮามาเนี่ยเนาะมีเพราะว่าสถานที่มันคือเก่าแต่ว่า แต่ว่าพวกเฮาเปลี่ยนไปนะครับเฮ็ดนำมา สถานที่มันคือเก่าพวกเฮาเปลี่ยนไป นี่ก็สิเป็นทางขึ้นนะครับพี่น้องที่ขึ้นจากห้วย ก็เป็นบรรยากาศเก่าๆนะครับว่าแต่เฮาเดินมานี่เฮาก็สิ คือเห็นสมัยนั้นนะครับหมู่ หลายหมู่หลายนะครับแล้วก็ซุมื้อนี่หมู่เขาก็ แยกกันเบิดเนาะมีเนาะลางคนก็ไปเฮ็ดงานลางคนก็ได้ผัวได้เมีย ลางคนก็อันนั้นเนาะไปเรียนคือเฮานี่ล่ะแยกย้ายกัน ศิษย์รุ่นเฮามันก็สิมีผู้หญิงแปดผู้ชายสองเนาะ แล้วก็อันนั้นไปเฮ็ดงานกันเบิดแยกย้ายกันเบิดเหลือบ่กี่คนนะครับที่เหลืออยู่บ้านนี่ก็เหลือแต่หมี นะครับแล้วก็วัดที่ผมไปเล่นนำเด้ ถ้าเบิดจากนี้ผมก็บ่มีหมู่เล่นแบบปีกายนั่น อยู่บ้านคนเดียวนะครับเพราะว่ามีเขาเปิดเทอมเร็วมออุบล ของผมนี่ราชภัฏจะเปิดเดือนกรกฎานะครับ โอเคเนาะครับกับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณที่ติดตาม แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง